วันนี้ก็เป็นวันชักพระหรือว่าวันลากพระ เป็นวันที่ พวกเราทำบุญเพื่อรำลึกถึงวันที่พระพุทธองค์ เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับเมื่อครั้งไป จำพรรษาอยู่ที่นั่นเพื่อโปรดพระพุทธมารดา ซึ่งไปบังเกิดเป็น เทพบุตรอยู่ที่นั่น มีชื่อว่ามหามายาเทพบุตร นอกจากประเพณีชักพระแล้วเนี่ยทางใต้ก็มีการตักบาตรทำบุญ วันเทโวโหรณะหรือว่าวัน ตักบาตรเทโวเหมือนกับภาคอื่นๆวันชักพระจะเป็นวันที่ มีระยะเวลาห่างจากวันชิงเปรตเป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดี งานทำบุญเดือนสิบจะตรงกับ วันแรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบ พอนับหลังจากนั้นหนึ่งเดือน แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดก็เป็นวัน ชักพระหรือวันลากพระ วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ เป็นวันที่รับตายาย หลังจากนั้นสิบห้าวัน ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบก็เป็นวันส่งกลับตายาย ทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะถือวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือวัน เดือนเพ็ญเป็นหลัก วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อย่างเช่นวันวิสาขบูชาก็จะตรงกับวันเพ็ญเดือนหก ต่อมาก็เป็นวัน เพ็ญเดือนแปดก็คือวันอาสาฬหบูชา วันรุ่งขึ้นจากวันอาสาฬหบูชาอีกวันก็เป็น วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดซึ่งเป็นวันเข้าพรรษา นับไปสามเดือนหลังจากนั้นก็เป็นวันออกพรรษาซึ่งตรงกับวัน ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด การนับวันทางจันทรคติจะเริ่มจาก วันขึ้นหนึ่งค่ำ นับต่อไปจนถึงวัน ขึ้นสิบห้าค่ำจะถือว่าเป็นกึ่งเดือน แล้วก็วันสำคัญทาง พุทธศาสนาเนี่ยก็จะตรงกับวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำ รุ่งขึ้นอีกวันจากวันขึ้นสิบห้าค่ำก็เป็น วันแรมหนึ่งค่ำ แล้วก็เป็นครึ่งเดือนหลัง ซึ่งมีสิบสี่วันสิบห้าวันสลับกันไป วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาบางวันอาจจะไม่ตรงกับ วันขึ้นสิบห้าค่ำ อย่างเช่นวันอัฐมีบูชา ซึ่งเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก แต่ยังไงเสียก็ยังอ้างอิงกับ วันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวัน ปรินิพพาน วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ก็คือนับไปแปดวันหลังจากวันวิสาขบูชา ก็คือวันวิสาขบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือนหก แล้วก็วันอัฐมีบูชาตรงกับ วันแรมแปดค่ำเดือนหก แปดวันหลังจากพุทธปรินิพพาน หรือว่าแปดวันหลังจากวันวิสาขบูชา ขออนุโมทนาในบุญที่ทุกท่านได้กระทำในช่วงเข้าพรรษาออกพรรษา แล้วก็ วันตักบาตรเทโวครับ